สวัสดีครับพี่ตุ๊กครับสวัสดีครับ
มาดูก่อน
พี่ หลาน เนี่ยทำไม เนี่ย หลานตัวน้อยเนี่ย อ๋อ
ตังตัง
ตัง ตังกล้องนะ
น้องจังเนี่ย ทำไมทานข้าวเองแกะกุ้งเองอะไรเอง ทำไมทำได้พี่ตุ๊กทำได้เพราะอะไร
หนูเก่งมาเยี่ยม
เนี่ยเพิ่งเห็นเด็กเนี่ย ตั้งแต่มานั่งแกะกุ้งเองตักวุ้นเส้นเองอะไรเองหนูทำเป็นเองหมดเลยเหรอลูก
รักคิ้วด้วย
เป็นนี่ฝึกเข้ามาแต่เด็กกับพี่
พ่อแม่เขาทำ
นี่ดู
ชอบ
ตัวอย่างไว้นะครับเด็ก
โชว์กุ้งยัง
เด็กน้อยนะครับแต่ว่าเนี่ยน้องในตักกินนี่ตักเองแกะเองหมดเลยนะครับเนี่ย เด็กบางคนนะ พ่อแม่ทำให้ทุกอย่างวางจานให้จริงนะ เนี่ยขอชมนะ ดูดิ
เต้นเอง
เนี่ยดูดิ นั่น
นั่ง
ตักเองกินเองหมดเลย โอ้โห อ๋อคนพี่ก็ดูดิ คนพี่ไม่ต้องห่วงโตแล้ว คนพี่ชื่ออะไรนะ
คืออาตอม
อะตอมค่ะ
อะตอมอะตอม
โอ้ยอันนี้ตะหลิวมันร้อนนะเนี่ย
อะตอมพ่อชื่อตอมต้อม
ครับครับ
เนี่ยตอม
ร้อนร้อนตะหลิวร้อน
ไหนอ่ะ
ช่างแอร์ช่างไฟขอให้บอกเก่งทุกอย่างครับน้องต้อม
ร้อนตรงไหนอ่ะ ไม่ร้อน
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ร้อนที่แม่จับย่าจับ
น่ารักมาก
ไม่ร้อนมาหนูตักให้
ร้อน ไม่ย่าไม่พอย่าไม่เอา
แล้ว นี่น้องมดครับเด็ก เด็กอะไรนะน้องมดน้องมดนี่เด็กศิลปากร แล้ว
เด็กบริหารเนี่ย
ผมจะบอก
ยิ้มหวานเป็นอย่างเดียวค่ะ
ผมจะบอกอะไร
ที่ลงมาดับสองอ่ะ
ฟังคำทำนายไว้นะ
แต่ถ้ารู้เท่าทันคนไม่เท่าทัน
เด็กสองคนนี้เจริญแน่นอนเนี่ย
นี่ยังจบดีอ่ะบอกว่ามัน
มดกับต้อม
ครับผมครับ
บอกว่าพ่อมันเก่งนะยังส่งจบหมดเลยอ่ะปริญญาทั้งคู่
เพราะอะไรครับ เพราะมีความกตัญญู
เก่งนะไอ้นายอ่ะ
มีความกตัญญู
แล้วมันเหมือนพ่อเลยมันทำได้ทุกอย่างอ่ะ
แล้วตอนนี้ช่าง
นายจบป.2 เลยนะ
เออแต่เก่ง
วันนี้มาทำ
ไม่ได้จบป.4 นะ
แอร์
วางดีไซน์อะไรบ้านเบิ้ลเป๊ะอ่ะ
มาทำรีโมทที่บ้าน เก่งทุกอย่าง
แต่ทำแค่เองอ่ะ
พ่อจบป.2 เลยนะไอ้นาย
มาจากพ่อได้มาจากพ่อครับ
แล้วอันนี้ลูกสาว อันนี้คุณแม่ครับคนชลบุรี
ได้มาจากปู่ค่ะ
ได้มาจากปู่จ้ะ
อันนี้มา
มาเอ้ย
ว่าตั้งแต่ พี่นึกลุงนึกเสียไปนะครับ
แม่คนย่าของป้านะ
ก็ครั้งแรกที่ว่ามาทานข้าวกันก็ต่างคนต่าง มีหน้าที่นี่ก็ ขึ้นบ้านใหม่ไปแล้วนี่ก็มีบ้านคนละหลังไปแล้วครับ ก็เป็นหลานแท้ๆของ คุณแม่ชินโจ แซ่เตียวนะ สายเลือดแซ่เตียวน้องตาจอย
นามสกุลเดียวกับอา
น่ารักมาก นี่วันนี้ตั้งแต่คุณพ่อจากไปก็เพิ่งเจอกันวันนี้นะ ถามว่าคิดถึงหลานๆไหมต่างคนต่างมีหน้าที่นะ โตวันโตคืน
เอาวุ้นเส้นให้ย่าชิมหน่อยเนี่ยอร่อยไหมวุ้นเส้นเขา
แต่ชอบการสอนเด็กนะครับตั้งแต่มาผมก็
เอาพันพันสามพันแล้วมาให้ย่าแต่ไม่เอาเนื้อเอาแต่วุ้นเส้นบอก
ไป โอ้ย ตัวเองคันนี้สวยมากเลย ยี่ห้ออะไรต้อม
เอา
น่าจะแอคคอร์ด
เอ็กคอร์ดไหม
มาให้ย่า
สวยมาก เอ็กคอร์ดแม่ล้อแม็กก็สวย
ขอบใจค่ะ
สวยมากเลย เจอรถสวยไม่ได้ผมชอบถ่ายรถ น่าจะเอ็กคอร์ดนะครับ
เจมนี่โจนี่ก็ล่าสุดซีวิกไหมครับ
ฮอนด้าออกมาเดี๋ยวนี้สวยอ้าวไม่ใช่ MG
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 สวยนะ
อุ้ยสวยอะตัวนี้สวยมาก ก็นะครับ ก็ อันนี้ สิ่งที่จะพูดหรือจะถ่ายเนี่ยส่วนมากก็จะมองตั้งแต่เสียคุณลุงนึกสมนึกนะครับฉายดำรงค์ไป ก็ได้มาทานข้าวกับหลานมื้อแรกก็ต่างคนต่างแยกย้าย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วหลานก็ขึ้นบ้านใหม่อันนี้ พี่ตุ๊กนะครับ แล้วก็
หญิงหวานเนี่ย
ต้องยอมรับนะครับเรื่องความกตัญญูเด็กสองคนนี้ผมเห็นกับตาเลย ตอนงานบวชงานแต่งหรืองานอะไรทั้งหมดนะครับ ผมไปงาน
ใช่ครับ
เห็นต้อมตอนแต่งงานน้องสาวแล้ว เขาเป็นคนจัดสถานที่จัดอะไรสั่งนู่นนี่นั่นขาดแขกมาเยอะเหลือเกินล้นที่เชิญไว้โต๊ะไม่พอ
โต๊ะไม่พอ
ต้อม อันนี้อาสุนเห็นแล้วต้อมโอ้ยต้องสั่งโต๊ะเอ้ยหนุ่มจีนยก คือ
เจ้าภาพต้องลุก
เจ้าภาพเองลุกจัดโซดาน้ำแข็ง
ต้องช่วยเนาะ
เยอะคนช่วยเยอะ
ช่วยเรียกเพื่อนเอ้ยเพื่อนมานั่งจัดซึ่งเด็กจริงๆแล้วถ้าเด็กไม่มีความคิดสร้างสรรค์หรือไม่มองอะไรไม่แก้เกม
ช่วยเนาะ
ทำไมก็เป็นหัวเรือใหญ่เหมือนกันเขาก็ช่วยทำกับข้าว
ต้องเป็นพ่อแม่แต่ว่าเด็กคนนี้ทำได้ครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ช่วงงานแต่งน้องสาวนะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือวันนี้สอนจะบอกว่าเด็กสองคนนี้กตัญญู โดยเฉพาะน้องมดเฝ้าพ่อตอนไม่สบายที่โรงพยาบาลบางปะกอก เฝ้าแบบเฝ้าพ่อจับพ่อจับแขนพ่อตลอดเวลา แทบ นะ แล้วเขาก็จะคุยโทรศัพท์ผมสังเกตตอนไปโคราช เขาจะยกโทรศัพท์คุยไลน์กับแม่ตลอด ทุกเย็น สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าความกตัญญูครับ ใครมีไว้มีแต่ความเจริญ
จริงครับ
อันนี้อาสุนบอกพวกหนูๆเลย และสิ่งที่สองที่จะพูดวันนี้ก็มาช่วยทำ แอร์ทำไฟที่บ้านครับ มาก็คือมาก็ เด็กรู้ภาษาพูดง่ายๆและก็ที่ประทับใจอีกทีก็นี่ครับคนเล็ก
อืมมองกล้อง
คนเล็กครับ
ตรงนี้สองนิ้ว
แกะกุ้งเองแกะกุ้งเองเนี่ย
จุบจุบด้วย
แกะกุ้งเอง
อืม
ทานข้าวเองโดยที่เด็กบางคนนะครับบางคน
ทุกอย่าง
7-8 ขวบ พ่อแม่ยังป้อนอ่ะอาบน้ำให้ หนูทำเองหมดเลยนี่เป็นการสอนให้ช่วยเหลือตัวเอง แล้ว
ไว้ไง
อย่าลืมนะที่บ้านพับที่นอนทำความสะอาดบ้าน ซึ่งเหล่านี้ ก็พยายามบอกชินโจว่าฝึกตอนอายุมากฝึกยาก
ใช่ แล้วอะไรก็แม่อะไรก็แม่ไม่ไหวหรอก
คนนี้ก็ ใช่ใช่ อันนี้ก็โอเคถือว่าบันทึกไว้เพื่อความทรงจำนะ
ครับผม
ถ้าพี่นึกรับรู้อะไรนะคนอยู่บนฟ้าก็ให้รู้ว่าหลานๆมีความสุข มีครอบครัวที่ดีเนี่ยน่ารักมากครับพอพูดถึงพ่อยกมือไหว้พ่อตลอด
ก็ เออ
ไม่ได้เลย
แล้วแฟนพ่อด้วยนะ
เดี๋ยวจะร้องไห้ด้วยคนนี้
เออ
ไม่ได้
ไม่ได้เอามา
เอามาครับ
โอเคอันนี้น้องสาว
ทีนี้ลืม
เอาพิมพ์ไว้ไงเอารูปพ่อพิมพ์ไว้ไอ้นี่กระดูกพ่อ
อ๋อ
แขวนอยู่น่ะ
พอไหนดูนะ
ภาพไม่แฝน
นี่ครับเนี่ย
อันนี้ดูแขวน
พ่อผม
ใส่ไว้ที่ลูก
เอาไหน ไหนลูกนะ
ไปร้านอาหาร
เนี่ยก็อาบน้ำต้องถอด
ไหนดู
ดูก่อนดูก่อน
อาบน้ำต้องถอดครับ
เอาไว้ตรงนั้นแล้วซูมไป
เขาบอกว่าถ้าเกิดปู่ไปไหนเขาจะได้ไปด้วย
นี่ครับ
อั
ไอ้ตรงนี้มันมีกลิ่นเหม็น
นนี้คุณลุงนึกนะคุณลุงนึกครับ
กินข้าวก็กินด้วยแกเอากินด้วยจานหนึ่ง แขกมาเอ้าจานนั้นของใครวะมี
อันนี้
เอาพ่อไปกินด้วยไปร้านอาหาร
แล้วหนูจะเป็นกระดูกของพ่อ
เนี่ยในกระดูก
เอากระดูกของพ่อมาแขวน
กระดูกพ่อ ตามมันจะไหล
มีพูดถึงเรื่อง ความกตัญญูนะ มีคนหนึ่งที่เป็นเฒ่าแก่อยู่ซอยแถวทรัพย์บุญชัยเขารวยที่มาก
ใช่เหรอพี่มดหนูเพิ่งเห็นนะ
ลูกสาวเขาเรียนราม ปรากฏว่า
ข้างรักข้างรักใช่
ห้องลูกสาวเขาอ่ะคุณแม่อันนี้พูดถึงยิ่งกว่าผมไปเห็นกับตาเลยนะน้องมด น้องต้อม
ครับ
เขาอ่ะผมไปเห็นกับตาว่าลูกชายเขาอ่ะติดยาเสพติด แล้วเขาก็ขโมยของไปขายในบ้านเขาจะขโมยนู่นขโมยนี่ไปเขาเสพยา เสร็จแล้ว
อืม
เขาถามว่าเขางัด ห้องของลูกสาว เอาของไปขายลูกสาวเรียนรามอยู่แต่เขาเป็นคนมีที่มีทางเยอะมากนะ แต่ละอะไรวะ ผมไปเห็นแล้วตกใจเขามีรูปลูก
ไม่เอาเอาอีกว่า
แล้วก็จุดธูปจุดเทียนไหว้ลูกเรียกลูกมากินข้าวทุกวันตั้งโต๊ะกินข้าว
อืม
ลูกตายไปหลายปีแล้ว แม่ทำให้ลูกทุกวัน
แต่ก็ยังทำเหมือนเดิม
ลูกมากินข้าวเขาทำ แต่ลูกชายคนโตเขาติดยาบ้า แต่ก็คือคนที่ติดยาบ้ามีอะไรในบ้านเอาไปขายหมด แต่เขารวยมากเขาเป็นมีบ่อปลามีที่อ่ะพี่ เล่าให้ฟังว่า ลูกเขาจากไปหลายปีแล้วแต่ว่า
แต่ก็ทำให้ลูกตลอด
แม่ ปิดห้องไว้ห้องลูกเสื้อผ้าลูกรีด
เหมือนเดิม
พับไว้เหมือนเดิมเก็บไว้ลูกแบบ
ความรักเนาะ
เห็นแล้วก็น่าประทับนี่คือความรัก อันนี้ความรักของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
อันนี้ผมจะเล่าต่อไปว่า
มันไม่เหมือนกัน
ผู้หญิงบางคนนะ แฟนตาย จะอะไรกันแล้วแต่จะช่วงมีชีวิตอยู่จะนอกใจ แล้วไปไหนก็ไม่รู้แฟนก็ไปกินเหล้าแล้วก็ชนรถตาย กลัวแฟนไม่กล้าเจอศพแฟนแต่ผู้หญิงบางคนนะ แฟนตายนะพี่นะอันนี้เล่าให้ฟังเลยทั้งกอดทั้งหอมทั้งลูบผม อายุมากแล้วนะลูบแล้วก็หอมน้ำตาไหลจับมือลูบหน้าลูบตาอย่างนี้เหมือนกัน
ความรักมันแตกต่างอะสุ
ไม่เหมือนกัน อันนี้บางคนนะ
พี่รักไอ้นายมาก จากศพมาศพจากที่บ้านไปกอดไปถึงนู่นเลย แล้วไปถึงนาพี่ก็เลี้ยงเลยพี่บอกเข้าบ้าน ความรักไม่เหมือนกัน
อันนี้เล่า เพราะว่า แกก็คงไม่ลืม นี่เขาพูดถึงพ่อก็ร้องไม่มีใครไม่ร้องร้องทุกคน
อืมเอาครับผม เอาละ
นี่น้องสาวก็ร้อง นี่เก็บบันทึกไว้
ตาคอเลย
นี่
น้ำตาแบบ
ไม่กล้ามองกล้องเลยไหม
คิดถึงปู่
คิดถึงคิดถึง
ใช่
คิดถึงนะพี่นึกนะ
อืม
ร้อง ร้องทุกคนเลย ไปสบายแล้วพี่นึก
อยู่ต้องสู้กันต่อไปครับ <coughs> อยู่ก็ต้องสู้กันต่อ
น้องสาว คนที่ส่งเรียนไปต่างประเทศ ไปประเทศอะไรนะตอนนั้นนะ พี่
ฮะ
นึกก็ไปประเทศอะไรนะ
ซาอุครับพ่อไปทำ
เจ้า
ซาอุดิอาระเบียนะสมัยก่อนส่งตังมาให้น้องสาวเรียนเนี่ยคนนี้แหละ
พอแล้ว
ไอ้มดไม่กล้ามา
พี่สงสารลูกไงถ้ามันสงสารพี่ก็คงตามไปด้วย
ไม่เป็นไรหรอกพี่มัน
แต่สงสารลูกไงสองคนเนี้ย
ถึงเวลาก็ว่ากัน คลิปนี้อำลาร้องพูดไปก็ร้องคิดถึง
ถึงเวลาก็ได้เจอกัน
ต้องอดทนนะพี่
นะไม่ถึงเวลา
ปีกว่าแล้วนะ ปีกว่าแล้วยังไม่ลืม โอเค
พี่สัญญาแล้วว่า แกเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่อยู่พี่จะไม่มีผัวใหม่หรอก สงสารลูกด้วยไง หาคนดีอย่างแกไม่มีหรอก
อันนี้พูดถึงความรักความกตัญญูวันนี้คิดถึงพี่ชายกัน แกเป็นคนดีมากครับ ความซื่อสัตย์
งานแกเห็นไหมมีแต่คนแขกเต็มเลย
ไม่เคยนอกใจ ตื่นเช้ามาก็
แกดีไง
ทำเฟอร์นิเจอร์ทำอะไรเป็น
ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ไง
โอเค
คนเยอะเลยอ่ะ
แล้ว
ขออำลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนครับร้องไห้ทุกคนแล้ว
ครับครับครับ
ร้องไห้ทุกคนแล้วคิดถึง